สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ เมามากเลยอ่ะ พี่การ์ด พี่การ์ด Socialcam เร็วๆเร็วๆมานิดนึง
ไม่พี่จะกลับแล้วดิ อุ้ยไอเนยมานี่ดิเร็วไอ้กล้องสว่างว่ะ
อุ้ยดูสิ
บางทีมึงก็แบบไปนิดนึงได้ไหมอะ
ก็ พี่ๆนะคะ อันนี้พี่เนยค่ะสวยๆตัวนิดนึง
อัดอยู่เหรอ
อันนี้พี่กัชชูนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นมาม่าของที่นี่ค่ะเป็นมาม่าสั่งเนาะ
โอ้ยโปรหมดแล้ว
หลับกันหรือยังคะที่รักกดไลค์ให้หน่อยนะเยอะๆเลยเป็นแสนเป็นล้านก็กดเข้าไป
โอ้ยเมา
หน้าเฮียสุดดีแล้ว
เถอะ แต่หน้าเฮี้ยมากเลยตอนเนี้ยเนาะ
หน้าเฮียมากตอนเนี้ยโอ้
ไม่เคยหน้าเฮี้ย
ไม่ได้เติมเลยอ่ะ
หน้าสดอ่ะ
น่าสงสาร
ฉันรู้นะว่าเธอต้องคิดว่าฉันหน้าไม่สดแต่ฉันน่ะสด
หน้าสดมากค่ะดิบด้วยค่ะเมาค่ะตอนเนี้ย
ดิบมาก
เมาทั้งตากีล่า
แต่หนูไม่ดิบนะคะ วันนี้ตากินล่า10 กว่าแก้วค่ะ
เย้
ประมาณว่าไม่ประมาณว่าเกทับกันไง
อ่าเกทากันใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม 10 แก้วใช่ไหมจ๊ะ กูกี่แก้ววะยังไม่รู้เลยอ่ะ อย่าตัดได้เวลาง่วงนอนเราจะต้องไปนอนแล้วพรุ่งนี้ทำงาน
ใช่ต้องขี่รถโอ้ไกลเวอร์ค่ะ
ใจแวนมาด้วยวันนี้ไม่ได้เอารถเก่งมา
ไอ้เหี้ย
ไม่ขี่รถเก่งมากค่ะวันนี้
ไม่มีหรอกฝันไงฝัน
แต่ว่าอยาก
พี่เนยพูดอะไรหน่อย
ค่ะเดี๋ยวกลับแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันคลิปหน้า
เนาะ
เมื่อวานก็อัพไปแล้ววันนี้อัพอีกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะอัพทุกวันแหละ
อยากจะบอกว่าอัพวันไหนก็อาการเดิมค่ะคือ
เอาทุกวันแหละเรื่อยๆต้องเป็นแบบว่าสามสาวเล่าเรื่องอีอีอะไรอย่างเงี้ย
หลุด อีอีอี
สามสาวเล่าเรื่องค่ะไม่ใช่สองสาว
ขอบอกว่าคลิปหน้าเป็นเรื่องผีเล่าให้ฟัง ไปละบ๊ายบายคุณไนท์
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกูไนท์ค่ะ
กูดไน